คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการถ่ายบรรยากาศของการเข้าค่ายลูกเสือสองวันหนึ่งคืนกันนะครับ ซึ่งการเข้าค่ายครั้งนี้เป็นแค่ครั้งสุดท้ายที่พวกเราจะได้เรียนลูกเสืออีกแล้ว เพราะว่าจบมสามไปพวกเราจะไม่ได้เรียนลูกเสือกันอีกแล้วครับ อันนี้เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆระหว่างทางการเดินทางไกลกันนะครับ อันนี้ก็อาจจะไม่ค่อยพูด บางช่วงก็ไม่ค่อยพูดนะครับ แต่อันนี้ก็จะ
ครับแล้ววันนี้ก็มาเดินทางไกลนะครับไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรว่าเดินทางอินเสิร์ตเก็บบรรยากาศการเดินทางไกลของปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เท่าไหร่วะหกสิบเจ็ดนะครับปีสุดท้ายที่เราจะเดินแล้วนะเพราะเป็นมสามรุ่นสุดท้ายของการเดินทางไกลนะครับปีสุดท้ายโอเค ไปตามรับชมได้หรือเปล่าวันนี้ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายเพราะคุยโทรศัพท์แต่อันนี้คือได้หมูและเครื่องแล้วครับก็เลยได้เอามาถ่ายให้ท่านผู้ชมดูบรรยากาศเล็กๆน้อยๆของการเดินลูกเสือดูข้างหลัง หมู่ผสมแล้วโคตรเยอะเลยนะทุกคนข้างหลังโอ้โห ไม่ค่อยได้ถ่ายนะ ข้างหน้าก็เยอะแยะครับโคตรร้อนครับดูคนข้างหลังครับไอ้เหี้ยเป็นแถบเลย นะโคตรร้อนครับเลยไม่ได้ถ่ายอะไรบ้างเดี๋ยวถ่ายแค่เก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆของการเดินทางดูข้างหน้าครับ โอ้ นี่ดูข้างหลังครับ ไม่มีอะไรเลยร้อนร้อนล้วนๆ โคตรร้อนเลยแหละดูครับข้างบน สุดยอด
ใครใคร ไอ้รุ่นอ่ะ
ตอนนี้เรามานั่งกินข้าวกันพักข้าวกันแล้วฮะไปกินข้าวกันแล้วฮะ
นี่นะครับ ตอนค่ำมา
นี่อากาศดีเนี่ย
โคตรเหี้ย
เหงาไอ้เหี้ย
มันมันครับมันติดคือหมูว่าไง
ถ้าเขาถามพวกกูก็บอกว่าพ่อ
เออพ่อหมู
เออ เหี้ย อาปูเนี่ย
เดินมาอย่างเดียว ไม่ได้เข้าหา
ตอนนี้ถึงโรงเรียนแล้วพวกเราจะใกล้ตายหาคาที่แล้วโอ้โหเหี้ยวแดด
ครับ
อะไรล่ะ
ครู
ครูไม่ยอมว่า โคตรร้อนอ่ะดูอันนี้ พระอาทิตย์กำลังเออไม่ใช่ ก้อนเมฆกำลังวางกำลังวางแดด ดีแดดไปแล้วโอ้โหจะตายห่าเดินมาสิบกว่ากิโลแล้วแต่ค่อย
เป็นการปิดที่แย่มากเลยครับ
ใช่ครับ คือจะปิดดีๆก็ให้ปิดนะ
ใช่ครับ
ไม่ให้เดิน
คือเดี๋ยวตอน ปัดฉิมพวกผมจะปัดฉิมวันที่สิบสามใช่ไหมครับวันที่สิบสี่พวกผมก็ต้องไปเดินลูกเสืออีก
เออเดินอะไรวะ ไอ
เดินที่อะไรวะ
เขาเรียกว่าเดินอะไรเดินเดินสวนสยาม
เดินอะไรวะเดินสวนสนาม ถึงโรงเรียนแล้วเลยอีกสองฐานครับเดี๋ยวเข้าไปถึงโรงเรียน บรรยากาศเราเชี่ยโคตร ไกล
ไปย่างเหรอ
เฮียผม
เขาดูน้ำอ่ะ
ปลาโคตรดักเลยนี่กระโดดขึ้นน้ำนี่นี่
อ๋อฮะเนาะเนาะ
เฮีย
มาแล้วมาแล้ว แล้วมันมาเด็กจะแดน
เขาดูดน้ำอ่ะ ดูดน้ำอ่ะ
เอ้าอันนี้ก็ซากกระดูกยังวะ
ได้ดูเขา
<laughs> อันนี้ซากกระดูกอะไร
ไหนวะ
นี่
ซากกระดูกเลยวะ
ปลาเนี่ยไปย่ำมาเหรอ
ตาให้มันตัวใหญ่นะ
ยืมรถเครื่องได้ได้เก่า
ภูมิตะกี้
ก็ลงบ้านมึงกูเซ็ตบ้านมึงกูมันเนาะ
อันนี้หรือเปล่าไอ้ตั้ม
นี่เขาเลี้ยงไว้ตอนนี้
ไอ้ตั้มมันจับมากินนะเกล็ดปลา
ให้ที่ไหน
ไป
ตั้มลงไปกิน
มึงบ้าเปล่า
เชอะเรารอติดไฟแดงอีกนะครับ
พอพอมารอแล้วนะเว้ย
เอาตัวหนึ่งไปเมี่ยงปลากินนี่คือแบบ
จังหวะนี้ลูกเสือมาแวะเซเว่นนะครับเดินมาผ่านเซเว่นพอดีก็เลยเซเว่นเสร็จแล้วมาเข้าแวะเข้าดาวสักครู่แล้วก็ไปซื้อของในเซเว่นต่อนะแล้วก็กลับโรงเรียนนะ มาซื้อของเซเว่นก่อน เข้ามาแล้วสดชื่นรู้สึกดีเลยครับไอ้เหี้ยหลังจากเดินตากแดดมาเป็น กี่ชั่วโมงไม่รู้ตอนนี้ประมาณบ่ายสามแล้วโอ้โหตั้งแต่ตอนเช้าแล้วโอ้โหจะตายห่าแล้ว ก็เข้าไปจะรู้เรื่องเย็นเจี๊ยบซื้อของสักครู่แล้ว เอาละท่านผู้ชมดูบรรยากาศยามเย็นที่ โรงเรียนฮะอันนี้ก็ยืนแอคกล่องแล้วนี่ เข้าค่ายใช้เต็นท์นอนแล้วก็อันนี้ก็จะทำอาหารส่งครูตอนเย็นนะครับ นี่ครับโอ้โหร้อน <laughs> นี่ก็เต็นท์ก็มีแค่นี้แหละ สี่เต็นท์นะหนึ่งสองสามสี่แล้วก็นี่คือเขตของเรานี่แบ่งเดนแบ่งเดน แบ่งแดน นี่ครับของครับสำหรับอาหาร
ในขณะว่างๆ อยู่ในลุงดิ ไม่ ก็คืออยู่ ทำไงวะ เปียมาบอกกูก่อน หยุดมานี่ดิ หั่นไง ตัดครึ่งเลย
เออตัดครึ่ง เออครึ่งไง
เอาละท่านผู้ชมตอนนี้ก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยที่โรงเรียนนะครับ นี่ตอนนี้ก็เสร็จแล้วก็จะไปทำอาหารต่อแล้วก็ส่งครูนะ นี่ครับนี่ก็แอครออยู่นี่นะครับนี่
อ่าถือกล้องอาจจะแปลกๆเลย นี่ครับอาบน้ำเสร็จ
ก็
เดี๋ยวไปครับ ไม่รู้จะถ่ายหรือเปล่าเพราะว่าเดี๋ยวก็จะไปทำอะไรวะ
จะไปทำอาหาร
เออไม่ไปเออเดี๋ยวเขาเรียกรวมนะครับ
ส่งอาหารนะเรียกรวม
แล้วเราโชว์ตอนนี้ไปดูพวกเราทำเสร็จแล้วอันนี้ก็เป็นอะไรวะ
ปลาสวาย
ปลาไม่ไอผัดเออผัดปลาสวายนะครับว่า เสร็จแล้วก็อันนี้
คั่วแห้มปลาสวาย
และก็อาจจะไม่สวยงามแต่ในชีวิตจริงก็ไม่สวยงามดังกล้องเลย นี่ครับคั่วแฮมไก่โคตรพ่อโคตรแม่ไก่และอันนี้ก็เป็น อะไรวะ
ต้มจืด
ต้มจืดที่แบบ
ต้มจืดแต่จืดมาก
อร่อยอยู่ต้มจืด บรรยากาศนะครับ เดี๋ยวจะมีรอบกองไฟอยู่ตรงกลางแล้วครับเดี๋ยวมีกิจกรรมแล้วแต่ไม่รู้จะถ่ายเปล่านี่ก็ปิ้งปลาย่างปลาอยู่นะครับ
เย็ด
นี่ กำลังสัวกันอยู่ แซ่บอีหลีครับดูพอดี
ยิ้มก่อนเนอะยิ้มก่อน มึงก็จับแล้ว กูน่าจะแดกแต่ต้มจืดละ
เป็นเขาปอ
น้ำสุดยัง มามามึงมามา ไหนซ่อนไว้เดี๋ยวพะลงเจอ ฮะ ไหน อะไร ฮัลโหลอย่าบ้าเกลือนะ
รวม
เฮ้ยทำไมเหมือนตอนเช้าเลยวะ เอาเอาไปไหนมาเอาก็ก็อยู่หลังเต็นท์ไง
ทางลูกเสือทางบ้านไฟนะขอจังหวะนี้มาก่อน
ผู้กองพลครับ ไม่ไม่ท่านต้องมาท่านต้องมาเช็ค โอเคนะอยากมานะ โซโล โซซัมบาโด โซโลบาซิกา กินยาสกเร โยซิบาริกา กินยาสกเร โยซิบาริกา อาบุดาริมันอาตาโล อาตาโลริมันอาบุดา อาตาโลริมันอาตาโล อาตาโลริมันอามุดา กันสุขกันกาลีสุ สุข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  เราพวกเราโซโลเดินไปไปมาเล่นรอบก่อไฟ ไม่มีความทุกข์ใดๆสุขหรือไทยรวมรวมลีลา โซโลจ๋า โซโลเองอยู่ในรอบกองไฟ มีคุณเล็กคุณใหญ่ ไม่เพียนบน ด้วยทั้งยิงทั้งชาย ชลบุรีกายทั้งบก เมาแล้วมาเดินเวียนวนให้คนดูไป
ตอนนี้เขาปล่อยเล่นโทรศัพท์ประมาณห้านาทีนะครับตอนนี้ อยู่ที่กองอำนวยการครับ เสาธงห้านาที แล้วตอนนี้เมื่อคืนเดี๋ยวเราเอ่อเมื่อคืนทำอะไรบ้างเมื่อคืนก็ไปอ่าเล่นรอบกองไฟแล้วที่ถ่ายคลิปนะอาจจะไม่ค่อยเห็นชัดก็ขออภัยนะตอนคืนนะเสื้อแสงมาย้อนมาด้วยแต่ตอนคืนมีเฝ้าเวรยามกันนะครับเป็นเวรยามแบบผ่านกันเฝ้านะผมพวกผมได้เฝ้าประมาณตีสี่ตีห้าโอ้โหโคตรง่วงเลยบอกเลยครับและเขาจะตั้งนาฬิกาปลุกให้นะครับไปถึงมีหัวหน้าบูเนี่ย <laughs> เอ้ยนาฬิกา ไปตั้งนาฬิกาปลุกไว้แล้วก็ ตอนตีห้าก็ เออตอนตีสี่ก็ตื่นมาเฝ้ายามแบบมารายงานตัวเสร็จแล้วก็ ตีห้าปุ๊บก็มาส่งแบบมีคำมีอะไรแบบ ผิดปกติหรือเปล่านะครับ เขาผ่านกันอย่างนี้ทุกกองนะครับเออไม่ใช่ทุกหมู่นั่นแหละครับแบบ ไล่ตั้งแต่ห้าทุ่ม เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสามสี่ห้ามาเรื่อยๆครับ ใครชอบก็คลิปนี้ก็น่าจะไม่รู้จะถ่ายอะไรแล้วเพราะว่าโทรศัพท์เขาจะยึดอีกนะครับดูท้องฟ้าข้างหลังโคตรสวยอ่ะ นี่ ตอนนี้อยู่หลังรถนะเพราะว่าอยู่ตรงนู้นคนเสียงดังนะครับตอนนี้ก็ บรรยากาศยามเช้านี่สุดยอดจริงๆ
ทำความสะอาดภายใน พื้นที่ที่พักนอนนะครับให้ก็สับ ไม่โดนไม่โดนแค่ระเบิด
เอาละผู้ชมหลังจากที่ตื่นเช้ามาพวกผมก็ได้มารวมตัวกันเปิดกองไม่ใช่เปิดกองมารวมตัวกันเต้นอาราบิกโปโลสเตาะทะและนะเสร็จแล้วก็ เสร็จแล้วก็ไปทำกับข้าวกินตอนเช้า เสร็จแล้วก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วก็ไปเดินทางไกลประมาณ หลายกิโลอยู่นะฮะเหนื่อยอยู่เหมือนกันแต่ เดินทางไกลวันนี้สนุกกว่าเมื่อวานนะแต่ตอนนี้ก็กลับมาที่ค่าย ได้สักชั่วโมงแล้วมาเปลี่ยนเสื้อผ้ามาอาบน้ำเสร็จแล้วก็มา ทำอาหารกินแล้วก็ส่งครูนะที่ส่งครูไปก็ยังพักกระป๋องเฉยๆนะครับตอนนี้ก็มานั่งพักรอเขาเรียกนะครับวันนี้ก็วันสุดท้ายแล้ว ประมาณบ่ายสองก็กลับบ้านเลยตอนตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงเดี๋ยวสัก แป๊บเดียวเขาจะจะเรียกเรือ รวมแล้วพวกผมก็ต้องเปลี่ยนเสื้อเป็นชุดลูกเสืออีกตอนนี้เป็นชุดลำลองนะทุกคนนั่งพักกัน นะเป็นเต็นท์ โคตรร้อนเลยอากาศประเทศไทยแบบโคตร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 ร้อนเลยนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเจอกันวันนี้ก็ไม่รู้จะจบตอนไหนละ นานใครเข้ามาดูกดไลค์ให้กันด้วยนะครับกดแชร์ที่สำคัญคือกดติดตามนะครับกดติดตามให้กันด้วยนะครับ
เก็บเสื้อผ้าด้วย
โอ้
เสื้อผ้าใครเนี่ย เสื้อผ้าใคร
ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองสี่สิบ กำลังเก็บเต็นท์นะครับตอนนี้ก็ทำเสาสองร้อยแล้วเราคือเสาธงอาทิตย์ไม้นี่นะครับเขากำลังทำอยู่ตรงนู้นนะครับ ส่วนเราทำเสร็จแล้วเราก็มาเก็บเต็นท์ได้นะครับนี่เต็นท์เรา นี่ก็เก็บได้หมดเลยครับนี่เราอยู่ที่เกาะเออหมู่หกนะครับ นี่หมู่เจ็ดนี่เนี่ยรีเขานะอันนี้เรา เก็บของได้สิบห้าทีเสร็จแล้วก็ไปรวมเสร็จแล้วก็โยนเสร็จแล้วก็กิจกรรมโยนหมวกแล้วครับโยนหมวกจบค่ายจบลูกเสือของพวกเรามสามนะครับไม่ได้เรียนอีกแล้วนะ
ใช้สามไม้พวกเราใช้สอง
หมู่ไหนนะครับที่มีไม้นะครับเอากองไว้ที่บริเวณต้นสักนะครับต้นสักตรงนั้นเป็นกองเดียวให้เรียบร้อยนะครับ
เอาละครับตอนนี้หมู่พวกผมก็ได้เก็บเต็นท์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดู บรรยากาศครับโคตรสวยครับท้องฟ้าแจ่มใสแต่โคตรร้อนเลยครับ
ไว้หน้าอาคารสี่นะครับหน้าอาคารสี่
ขยะนะครับขยะในเขตพื้นที่นะครับของแต่ละหมู่ละกองนะครับ อย่าให้มีเศษขยะเศษอาหารนะครับ ตกเหลือนะครับ เพื่อความเรียบร้อยและความสะอาดของโรงเรียนนะครับโรงเรียนนะครับ ขอความกรุณานะครับทุกหมู่นะครับ ขยะนะครับให้มี
เอาละตอนนี้ก็จะกลับบ้านแล้วเราไล่เจ้าของไว้ตรงนี้ครับเวลาขับรถมาเอาของก็จะเอาตรงนี้นะครับเพราะว่าในสนามเนี่ยมันจะไกลนะเพราะเราตั้งเต็นท์ไว้ตรงนู้นนะครับตรงนี้ ตอนนี้ก็กำลังจะรอกิจกรรมโยนหมวกเลยเราไปโยนหมวกเสร็จก็แยกย้ายกลับบ้านครับจบมสามไม่ใช่จบมสามจบลูกเสือจบลูกเสือ ครั้งสุดท้ายแล้วครับ นี่ บรรยากาศดูก้อนเมฆข้างหลังโคตรสวยงามครับแล้วก็โรงเรียนเก่าอ่ะโรงเรียนประถมนะครับโรงเรียนอนุบาลเมืองแก่นอันนี้ก็มัธยมอยู่ติดกันเลยนะครับเรียนที่เดียวกัน คนละที่ครับแต่ประถมเขา
โลโกเทสนะครับเมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับเอาสัมภาระไปเก็บณจุดที่ของท่านนะครับของรักสุดหวงของท่านนะครับมารับได้แล้วนะครับ
เช้า
สี่
เครื่องแต่งกายให้เรียบร้อยนะครับใครแต่งกายไม่เรียบร้อยซ่อมทั้งหมู่
สาม
เออ
โอเคครับขอบใจนักเรียนทุกคนนะครับ ขอบคุณคณะครูทุกท่านนะครับวิทยากรทุกท่านรวมถึงท่านประธานนะครับ
เอาละครับตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านนะครับ หลังจากที่เสร็จจากลูกเสือมาแล้ว ใครชอบกิจกรรมลูกเสือหรือกิจกรรมที่ผมถ่ายคอนเทนต์แบบนี้ก็ยืมก็อย่ายืมอย่ายืมอย่ายืมเลย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าก็จะเป็นอะไรรอติดตามรับชมได้ว่าผมจะทำอะไรได้ต่อไปในคลิปคลิปหน้านะครับ อาจจะพูดจริงๆอาคารก็ขออภัยว่าผมพูดจริงๆอาคารอย่างนี้ทุกคลิปอยู่แล้วนะครับนี่ โอ้โหดูทรงผมแปลกๆเลยนะครับจับใส่หมวกโอเค อ่าเจอกันคลิปหน้าครับไป